อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปมามาซอยนึงเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวขวามา เออมันมันบอกปกติปกติเนาะ เออซอยละมันลงครับของเทนั่นไปทัน ซอยหนึ่งเนี่ยซอยหนึ่ง เมียเมียนนนน ถึงที่อยู่ไหนกันเนี่ย
แนวทางรัฐบาลครับ
ซอยไหนครับ
สูตรที่สามแต่คนละสูตรแต่คนละตำแหน่งทำคนละตำแหน่งนะครับ เลขสูตรที่สามจะไม่ชนกันนะครับงวดนี้
วันโพดตามรถออกไปไหนแล้วนะ
สูตรที่สามมีสองสูตรนะครับ
เออเดี๋ยวจะไปรับเดี๋ยวไปเออใส่เสียสีเขียวไปรับเลย
ก่อนที่จะไปรับชม ดูคำเตือนก่อนนะครับ แนวทางรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม ไอ ดี ไลน์ มาครับสำเร็จสองห้าศูนย์หนึ่ง ย้ำนะครับมีค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่สามนะครับเลขไม่ชนกันนะครับกับสูตรที่สาม ของคลิปที่แล้วเลขไม่ชนกันนะครับ สูตรที่สามงวดวันที่หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกหก บนล่างรูดสี่ตัวเดิมนะครับรูดสี่ตัวเดิม รูดสี่ตัวเดิมครับเน้นสี่ตัวเดิม สามสี่สี่สองสี่สี่หนึ่งสี่แปดสี่สี่หก หนึ่งสี่สองสองสี่สี่สี่หนึ่งสี่นะครับ รายได้สมทบทุน ปูกระเบื้องเทปูนวัดปู่สี่ศูนย์นะครับ และวัดป่าอุดรนะครับ ก่อนนำมาใช้พิจารณาก่อนนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางเท่านั้น มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่การันตีว่าเลขจะเข้าเสมอไปนะครับ ไม่มีใครทราบเลยว่า ไม่มีใครทราบเลยล่วงหน้าว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับ สูตรเป็นแค่แนวทางเป็นการคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับ โปรดเข้าใจตามนี้นะครับ ขอให้พิจารณานำไปก่อนก่อนนำไปใช้นะครับ พิจารณาให้ดี สูตรเป็นแค่แนวทางเท่านั้นมีเข้ามีหลุด ไม่มีเจ้าไหนหรอกที่จะ คำนวณหวยแล้วถูกตลอดไปนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ท่านใดที่ถามว่า ทำหวยได้ทำไมไม่ซื้อเอง ผมซื้อเองอยู่ตลอดครับ งวดเมื่อกี้ผมก็ได้ สี่สี่หก สี่หก และ สี่สี่ ด้วยนะครับ งวด วันที่ สิบหกทับสิบทับหกหก มีหลักฐานการยืนยันด้วยนะครับ ก่อนที่ท่านจะคอมเมนต์อะไรท่านจงดูให้ดี <coughs> ผมบอกก่อนนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ไม่การันตีว่าเลขมันจะเข้าเสมอไปนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวย ปังปังกันทุกท่านนะครับ